พี่หมากมีขี้แมงวันกี่จุดโอ้โหนับเลยพี่ผมยังนับไม่ได้เลยครับผม พี่หมากพี่คิมสูงเท่าไหร่ผมสูงร้อยแปดสิบพี่สูงเท่าไหร่นะร้อยหกสิบ
ตลกอ่ะ สองเจ็ด
ส่วนใหญ่ให้เป็นคนชวนทำแล้วสลับกันครับ ปกติเวลาพี่หมากดูอกเดิมหักพี่คิมอยู่ด้วยไหมคะอยู่ค่ะ
แต่ว่าจะไม่อยู่ละ
พี่พี่ทำยูทูบของตัวเองไหมคะตอบไปนะคะ
ทำค่ะ
ทำ
รอก่อน
รอก่อนบอกแล้วว่าหาตัวตนอยู่ พี่หมากผอมลงไหมไม่จ้ะเท่าเดิมเลยครับ พี่หมากกับพี่คิมจบที่ไหนคณะอะไร
ศิลปกรรมเอกการแสดง
ไม่ของผม การตลาดที่มอรังสิตนะครับ
ได้อะไรมาบ้างคะ
กกนาคนะ กกนาคนะพิมพ์อะไรมาเนี่ย ระหว่างขนมกับคนทำอะไรน่ารักกว่า พี่เทียนทำไมต้องไลฟ์ตอนนี้ด้วยต้องต้องแอบ
ตอบด้วยคำถาม
ฮะ เอออยากเห็นหน้าคนล้างจานเอ้ามาแล้วไง
ตอบก่อนแล้วตอบมาคนใครน่ารักกว่า
น่ารัก คนอยู่แล้ว ขนมจะเป็นน่ารักสู้คนได้ยังไง อืม ในเพศไทยฉันรู้แค่เพียงว่าเสียงหัวเราะคือฮ่า Waiting for tonight drama missing you พี่หมากคิม
ถามอีกเองนะคะ
ตอนเย็นคิดหรือยังคะจะกินอะไรเออจะกินอะไรดีเนี่ยหมี
เรากินปลาค่ะ
เฮ้ยมันเสร็จแล้วนะเนี่ย
เสร็จแล้วโชว์ที่
โชว์โชว์มามาทุกคนมา
ระวังนะร้อนมาก อันนี้ มันกลิ่นไม่ไหม้ปะ
ไม่ไม่สิ ดึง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  มาแล้ว หน้าตาเหมือนคุกกี้ครับ ไม่ไหม้จ้ะนี่ ภูมิใจ ภูมิใจมาก กินกาแฟนะกินกับกาแฟนะตอนเช้านะหรือไม่ก็กินตอนบ่ายๆนะ เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่
อ่ะเข้าใจไหม จำได้ไหมที่สอนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลอง